สวัสดีจ้าพี่น้อง FC แม่ใหญ่ต้อยสมเด็จโชคอนันต์รถบ้าน มาฟังคลิปสองค่ะพี่น้องจ๋า คลิปสองในการรีวิววีโก้ปี05เนาะค่ะเนาะ ปี48นั่นแหละจ้า ตัว G เด้อค่ะพี่น้องตัวท็อปเด้อตัวท็อปเด้อนี่แอร์แบ็กนะคะ ตัว G นะจ้าพี่น้องจ๋า แม่ต้อยจะพามาฟังเสียงเครื่องนะคะ พี่น้อง พามาฟังเสียงเครื่องจ้าพี่น้อง พามาฟังเสียงเครื่องเนาะ ว่าสิม่วนบ่เนาะค่ะ เป็นกระจกไฟฟ้านะคะพวงมาลัย power แอร์แบ็ก ตัวท็อปก็ต้องเวอร์อยู่แล้วจริงไหมคะ พี่น้องจ๋าแม่ต้อยขายตามสภาพเด้อค่ะเด้อ ขายตามสภาพ ราคาแม่ต้อยเปิดไว้บ่แพงเด้ค่ะ 135,000 บาทพี่น้อง มาพูดคุยต่อรองราคากับแม่ต้อยได้ เอาเว้ามาโดน มาฟังเสียงเครื่องเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยลืมเปิดฝากระโปรงไว้พี่น้องเอ้ยก็จะให้พี่น้องเบิ่งฝาอีกแล้วเนาะบัดนี้ เอามาฟังเสียงเครื่องพี่น้อง เบิ่งว่าสิติดตึมติดตึมบ่เนาะค่ะ นี่นี่นี่อย่าเพิ่งปิดมาประตูก็ได้ เป็นจั่งใดจ้า อะติดตึมติดตึมพี่น้องจ๋าติดตึมติดตึม มาพี่น้องมา เฮาไปเบิ่งห้องเครื่องเฮาไปฟังเสียงเครื่องเนาะ ว่าสิม่วนส่ำใดพี่น้องจ๋า ม่วนว่าแม่นฟังลำอีกแล้วจ้าพี่น้อง เอามาเบิ่งห้องเครื่องเดิมเดิมเลยจ้าพี่น้อง โอ้ยเปิด พี่น้องจ๋าเบิ่งฟ้าไปก่อนเด้อ อ้าว นี่ เป็นไรพี่น้อง เสียงม่วนบ่พี่น้องจังซี่เลยค่ะจังซี่เลยเบิ่งแน่จ้า เสียงม่วนบ่มีเขกบ่มีแบบว่าว้าวงว้าวหางอิหยังจังซี่บ่มีเนาะค่ะเนาะ เครื่องแข็งแรงนะคะพี่น้องค่ะ เครื่องแข็งแรงแห่งว่าตาผ่อนเนาะค่ะ เห็นบ่จ้า เดิมๆนะคะ LR อยู่ครบนะคะ GGL นะคะ นี่แผ่นเพจไม่เคยแกะค่ะมอก สวยงามจ้า ทางหน้าเดิมนะคะ มีตัวเลขอย่างดี มาดูฝั่งนี้ R นะคะ นี่เรามาดูแก้มนะคะ มาดูแก้มครับงามคักเนาะค่ะ นี่ ผู้สาวก็โอ้ยบ่ต้องทาแป้งยากเนาะค่ะพี่น้องสวยงามจ้า เสียงม่วน ฝากระโปรงเดิมพี่น้องนี่โตโยต้ากันร้อนแข็งเป๊กนะคะ เสียงไหนจ้า เอาพี่น้องนี่ต้อยเว้ามาโดนแล้ว สิหยุดเว้าให้ฟังเสียงเอาเด้อบาดนี้เด้อ ไม่มีควันนะคะพี่น้อง ไม่มีควันไม่มีไอนะคะ ไม่มีควันไม่มีไอ ยอดเลย เครื่องดีนะคะพี่น้อง ตามกาลเวลามันนั่นแหละจ้า เห็นบ่พี่น้องสวยงามพระราม8สนใจก็ทักมาสอบถามแม่ใหญ่ต้อยได้เด้อค่ะ 0985840212 ปาทิโท ลดราคามอเตอร์ไซค์เนาะค่ะ ไฮลักซ์วีโก้ปี05ตัว G นะคะตัวท็อป คลิปนี้ให้ฟังเสียงเครื่องแล้วจะแถมนะคะ แถมให้เบิ่งรอบตัวรถเนาะค่ะ แถมแถมแถมพี่น้อง เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อยากโซ่แต่ยางนี่ล่ะยางงามคัก4เส้นเลยค่ะพี่น้อง นี่แถมแถมแถมภาษี69แถมแถมแถมดูรอบตัวรถนะคะคลิปแรกแม่ใหญ่ต้อยก็พาชมแล้ว เผื่อใครไม่ได้ดูคลิปนี้ก็ให้ดูรอบตัวรถอีกทีหนึ่งนะคะ เห็นไดจ้า น้องจ้าเดี๋ยวเปิดฟังนี่ให้เบิ่งนะคะเนี่ย แค่ที่เปิดประตูนี่ก็งามสวยงามพระราม8แล้วพี่น้อง ภายในแห่งสวยเด้อพี่น้องเด้อคุณน่ะ หรูหราหมาเห่า ถูกไม่แพงแดงไว้ก่อน สีแดงสีน้ำโชคเด้อพี่น้องจ้า นี่สีน้ำโชคจ้ะภายในสวยสะอาดไม่แตกไม่หักนะคะ แอร์แบ็กนะคะ เพราะว่าเป็นตัว G นะคะ เอาให้เบิ้ง มิดอาร์คฟังนี่ คลิปแรกให้เบิ้งฟังคุณไปแล้วนี่เบิ้งฟังนี่จ้ะ เป็นไงพี่น้อง เม็ดอาร์คสวย สวยจ้าพี่น้อง โอ้โหสวยอีหลี ปิดไว้ สวยงามพระราม8อีกแล้วครับท่าน ดูซอกประตูจ้า ทรงสวยนะคะทรงสวย ขายตามสภาพค่ะพวกนี้จะเป็นรอยที่เขาแกะคิ้วมันออกนะคะพี่น้อง คิ้วมันอาจจะแตกจะหยังจะเบิดสภาพเขาแกะออกเนาะค่ะเจ้าของเดิมเขาเนาะ บ่ต้องใส่ละงามแล้วจ้ะ แบบนี้งามแล้วเห็นบ่พี่น้อง สวยงามพระราม8อีกแล้วครับท่าน ดูข้างหลังนะคะ ตัวจีตัวจีจ้า เครื่องม่วนบ่พี่น้อง นี่จะมีรอยอยู่ตรงนี้นิดหน่อยนะคะ แค่นี้เองค่ะ มีแค่นี้ค่ะคือตำหนิ อย่างอื่นไม่มีอะไรเลย สวยงาม สวยงามจริงๆค่ะ สนใจก็โทรมาค่ะพี่น้อง 0985840212 สมเด็จโชคอนันต์รถบ้าน โดยแม่ใหญ่ต้อยคนเดิม เปิดราคาไว้ที่ 135,000 บาท ขายสดจ้า ขายสด ขายสด พี่น้อง คลิปนี้แม่ใหญ่ต้อยก็พาฟังเสียงเครื่องแล้ว มาดูห้องเครื่องแล้ว ก็สิขอลาพี่น้องไปละเด้อ ครบเวลาแล้วจ้า เว้าโดนๆนะบ่แม่นหยังเด้ ให้ครบเวลาจ้าพี่น้อง เอาพี่น้องจ้า สนใจก็โทรมาเด้อ 0985840212 นะจ้า แม่ใหญ่ต้อยคนเดิมรอรับสายอยู่จ้า